ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ IKEA หรือว่า IKEA Thailand ของเมืองไทยครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงแล้วก็จะพาไปดูห้องตกแต่งที่นอน หรือว่าห้อง ต่างๆของที่นี่ก็คือของ IKEA นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่างๆกันเลยครับผม ตรงนี้ก็คือบริเวณที่จอดรถของ IKEA Thailand เป็นที่จอดรถที่กว้างขวางแล้วก็รถเยอะมากครับผม กันนะครับแล้วว่าเรามากับใครบ้าง คนแรกคือน้ำอุ่น
หนูน้ำอุ่นค่ะ
คนที่สอง คุณหนูมะปรางเปรี้ยว เมื่อกี้ก็คือน้องออทิสติกนะครับผม